สนับสนุนโดย คอมดาว ทัสตี้ All New Post
แล้ววันนี้นะคะพี่อุ๊ดจะนำอุปกรณ์เทพๆอะไรมาให้พวกเราได้ดูกัน ไปติดตามชมพร้อมๆกับเมี่ยงเลยค่ะ มาอีกแล้ว สวัสดีค่ะพี่อู๊ดสวัสดีกันทุกเทปเลยนะ เลิกสวัสดีได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ยตายแล้ว สนิทขนาดนี้ โอเค เฮ้ย มาสีแปลกอีกแล้วอะเดินมาสีสะดุดตาอีกแล้วอะ
อือฮึ อ่าสีส้มๆแรงๆนะครับ
อันนี้ เรียกว่า custom Japan custom อะไรไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็น Street Lowdown ครับ
เออนะ
ครับผม
แสดงว่าดิฉันเริ่มมีความรู้แล้วนะคุณผู้ชมเออ Street Lowdown นี่คือมันเป็น
ครับผม สังเกตได้นะครับถ้าเป็นอย่างคราวก่อนที่เราดูใช่ไหม
ค่ะ
custom เนี่ยจะสั้น
สั้น
แต่คันนี้จะยาว
ยาว เออใช่
เออ ยาวแล้วก็เตี้ย
อ่าฮะ
ครับผม
ก็คือเปลี่ยนไปนิดนึงก็คือเปลี่ยนชื่อสไตล์เลยนะคะ ยาวแล้วก็เตี้ยเอ๊ะว่าหนูหรือเปล่า
ใช่ครับ ไม่ไม่ได้ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าคันนี้มีการตกแต่งที่สะดุดตามาก เพราะว่าสีอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ inkjet อีกแล้วใช่ปะ
ใช่ครับก็เป็นในสีคือทำสีพื้นก่อนสีพื้นก็ทำเป็นสีส้มสะท้อนแสงแล้วเคลือบด้วยกากเพชรอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็เพิ่ม
เออ อือฮึ
inkjet เนี่ยเป็นลายกราฟิกสปอร์ตเข้ามาครับก็เน้นความโดดเด่นมากกว่านะครับโดยการแบบว่าถ้าขับบนถนนเนี่ยมีความโดดเด่นแน่นอนโดยการปรับแต่งของรถคันนี้เป็นของทาง
อืม โดดเด่น
เอส อาร์ เค เขา
ของ เอส ไอ เค
ใช่ครับ
ก็คือว่างั้นไม่อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าโดยสไตล์ที่มันแตกต่างกันไปการขับขี่นี่มันมันจะมีปัญหาเรื่องสมมติคันหนึ่งสั้นคันหนึ่งยาวเรื่องแบบการขับขี่การทรงตัวอย่างเงี้ย มัน
การขับขี่การทรงตัวเออก็จะมีการผิด
มันจะเปลี่ยนไหมอ่ะ
ให้มีการปรับเปลี่ยนบ้าง เพราะว่า
อืม
ในรถที่สั้นเนี่ยการขับขี่ก็จะคล่องตัวกว่ารถที่ยาวเพราะรถที่ยาวมันก็จะอยู่ในเรื่องของขนาดรถที่มันมันยาวขึ้น
อ่าฮะ ใช่ไหม เป็นธรรมดา
ครับช่วงวงเลี้ยวหรือการขับขี่เนี่ยก็จะต้องมีเผื่อระยะมากขึ้นแต่ถามว่าเป็นอันตรายอะไรไหมมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอันตรายอะไร
อืม
มันอยู่ที่สไตล์คนขับขี่มากกว่าซึ่งคนที่ปรับแต่งแบบสั้นๆเนี่ยก็อาจจะชอบแบบกระทัดกระทัดรัดกระชับนะครับเข้าโค้งเร็วๆออกเร็วๆแต่ยาวๆเนี่ยอาจจะชอบแบบขับขี่แบบยาวๆเรื่อยๆไม่ซีเรียส
ว่าชอบแบบไหนถนัดแบบไหน อืม อืม เออแต่แต่จริงๆข้องใจในรถคันนี้มากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราข้องใจโดดเด่นขึ้นมาอีกแล้วอันนี้ก่อนเลยอันนี้ก่อนเลยจอแบบนี้เป็น
ครับผม ครับผม อ่า
แอล อี ดี สามารถดูหนังฟังเพลงได้เหรอคะพี่หรือว่ายังไง
เอออันนี้มันก็สามารถทำได้หลายอย่างนะครับแต่ถามว่าอันนี้คงคันนี้คงจะไม่ได้เน้นในเรื่องการฟังเพลงเขาสามารถที่จะต่อกล้อง
อือฮึ อ๋อ
ซี ซี ที วี เพื่อที่จะมองกระจกมองหลังได้
ซี ซีทีวี มองกระจกอ๋อ
แทนที่กระจกมองหลังเพราะสังเกตได้คันนี้ไม่มีกระจกมองหลัง
ใช่
ใช่เพราะเขาติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี เอาไว้และใช้ตัวเนี้ยมองแทน
เออใช่ ไอเราเข้าใจว่ามันพิการหรือว่ายังแต่งไม่เสร็จแต่ว่าเราก็ไม่กล้าทักเขาแต่จริงๆเขามีสไตล์ของเขานะคะแสดงว่ามันต้องมีกล้องแอบอยู่ข้างหลัง
ใช่ นะฮะ ก็คือกล้องเนี่ยก็คือ
นี่ไง
ก็คือตำแหน่งเนี่ยเขาจะวางไว้อยู่
เออ
ซึ่งถามว่า เหมือนเหมือนกับรถยนต์
ค่ะ
ที่จะมีสองกล้องสองหลังเพื่อจะดูว่าอ่ะรถที่ตามหลังหรือมุมมองเนี่ยจะเป็นยังไงโดยจัดวางตำแหน่งเนี่ยเพื่อที่จะถ่ายทอดขึ้นไปข้างบนเนี่ยเพื่อให้เห็นชัดว่า
อ่าฮะก็คือจะเห็น อือฮึ อือฮึ อืม
ใน Wi Wayfinder ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะบางคนเขาถนัดการมองกระจกข้างๆแบบนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลจริงๆอืม
มันเป็นในเรื่องการออกแบบของการเป็นเรียกว่า advance มากกว่าครับคือว่าถ้าเป็นรถ
อ่าฮะขึ้นไป
street แล้วอย่างเงี้ยคือกระจกเนี่ยใช้เป็นอย่างนี้เลยก็จะดูไอ้ดีกว่าเหมือนกับรถยนต์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่าฮะ พอมีแบบนี้นะมันก็จริงๆแล้วบางคนชอบถนัดก็จะทำให้สะดวกสบายขึ้นมากเลยนะคะแต่ว่าอีกนิดนึง
ใช่ ใช่ครับมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เอามาเสริมเข้ามาอีกทีหนึง
เออหนูมองเห็นแล้วรอบที่แล้วเราเคยคุยกันเรื่องป้ายทะเบียน
ครับผม
แบบนี้นี่ถือว่าผิดกฎหมายไหมคะเพราะว่าดูแล้ว
อย่างนี้ไม่ผิดครับ
มันแปลกมัน Transformer อ่ะ
อ๋อ ก็คือในลักษณะอย่างที่บอกไงครับว่าสามารถที่จะอยู่ด้านข้างได้แต่ห้ามเข้าไปอยู่ตรงกลาง
มัน อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นงานดีไซน์ของทาง
อ๋อ
เอส อาร์ เค เขาเหมือนกัน
เออจริงๆมันสวยเก๋จนเหมือนผิดกฎหมายแต่จริงๆมันไม่ผิดก็คือสามารถเอามาแต่งได้เลยมาเป็นไง
ครับผม ใช่ครับไม่ผิดครับ เพราะนี่ก็คือว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับแผ่นป้ายทะเบียน
เออ
ตัวเลขทุกอย่างอยู่ครบหมด ป้ายขอสอก็ไม่ได้ถูกได้รับการบดบัง
เก๋ๆนะคะทุกอย่างต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงนะคะเปลี่ยนแปลงได้เลยดีไซน์ออกมาก็แปลกล้อคราวนี้
ครับผม
ล้อก็ยังเป็นล้อใหญ่แต่เหมือนเล็กเล็กกว่า
ใช่
Zoomer X คันที่แล้ว
คันนี้วงล้อเนี่ยเป็นขนาด
อืม
สิบสอง ซึ่งถ้าเทียบกับคราวที่แล้วคราวที่แล้ว
ค่ะ
สิบ นิ้วแต่ทำไมขนาดมันใกล้เลี่ยกัน
อือ
ยางตัวนี้ใช้เรื่องใช้ยางแก้มเตี้ยเพราะนั้นก็เลยดูลักษณะของยางเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมากเพราะถามว่าล้อ
แก้มเตี้ย อ่าฮะ
สิบสอง เนี่ยก็จะเป็นไซส์ที่เท่ากับ standard ของ Sumo X แต่ขยายขนาดหน้ากระทะ
อ่าฮะ
เสร็จปุ๊บอย่างที่บอกว่าเมื่อขยายขนาดหน้ากระทะปุ๊บตำแหน่ง
ค่ะ
center ของเครื่องยนต์เนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยน
อ่าฮะ
เพื่อให้ล้อเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง center ตรงกับตัวรถ
อืม
นะครับก็จะทำหูยึดหูยึดเครื่องขึ้นมาใหม่ โดยพร้อมทั้งยืดช่วงให้มันยาวขึ้น
อ่าฮะ
เพื่อให้เข้าคอนเซปต์ของ Street Low Down
อ๋อก็คือเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ก็คือต้องทำให้มัน เตี้ยลงไปติดพื้นถนนมากขึ้นนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเมี่ยงได้ความรู้หลายอย่างมากว่าการที่ล้อเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะเรามีล้อปุ๊บเราต้องตั้ง
ครับผม ใช่ครับ
center ของรถให้มันเข้า
ใช่ครับเพราะถ้าเป็นรถเอที
ซึ่งสำคัญมากนะอืม
อ่ะ รถเอ ที เนี่ยตำแหน่ง center ของล้อหลังเนี่ยจะต้องเอ่อจะต้องเข้ากับเครื่องยนต์ด้วยเพราะเมื่อติดตั้งกับเครื่องยนต์แล้วตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะต้องถูกย้ายเพื่อให้ล้อเนี่ยตรงกับ
ค่ะ อือฮึ
center
อ๋อ
ครับผมซึ่งนี่เลยถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยของรถในสไตล์ เอ ที เนี่ยครับ
ก็คือทุกอย่างนะคะสำคัญที่สุดก็คือล้ออันนี้ผู้หญิงยังไม่ได้ความรู้แล้วเออ
ครับผมคือถ้าเป็นรถเอทีเนี่ยจุดสำคัญเนี่ยจะเปลี่ยนล้อไงเนี่ยต้องถามเลยว่าถ้าขยายขนาดขึ้นเนี่ย
ซึ่งมันน่าจะเป็นความรู้ตั้งนานละอือ ค่ะ
ล้อจะได้ center หรือเปล่าบางคนไปฝืนไปใส่โดยที่ไม่ได้ย้าย
อืม
center ของเครื่องยนต์ปุ๊บล้อมันก็จะเบี้ยวออกไปครึ่งหนึ่ง
อืมต้องปรึกษาผู้รู้เลยนะคะกูรูของเราที่
นั่นแหละครับ
X-Speed มีเชิญมาได้เลยแล้วก็อันนี้อีกนิดนึง ท่อ
ครับผมท่ออันนี้จะเป็นดีไซน์ท่อม้วนเขาบอกว่าจะเป็นดีไซน์ของท่อม้วน
มัน <laughs> ท่อม้วน มันผิดกฎหมายไหมคะแบบนี้
คือความหมายของท่อนะครับถ้าเกิดเสียงไม่ดัง
อ่า ฮะ
เก้าสิบห้า เดซิเบลเนี่ยแต่มันอยู่ที่ว่าดีไซน์นะครับมันก็คือก็อยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เขาอีกทีหนึ่งแต่ถามว่าถ้าท่อไม่ดังเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเขาคงจะไม่ได้
ก็ถือว่า อ่าฮะ ว่ามัน ก็ไม่ค่อยไม่น่ามีปัญหามากนะคะ
อะไรมาก ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้อันนี้ดังไหมอ่ะ
ไม่อย่างครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าเคยผ่านการประกวดของมอไซค์เดียชาเลนเก้าซึ่งการรถที่จะผ่านการประกวดครั้งนั้นได้เนี่ยรถทุกคันเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานทุกอย่างเนี่ยเหมือนรถที่ใช้จริงเพราะฉะนั้นในเรื่องของท่อไอเสียเนี่ยก็ห้ามดังเกิน
อ่าฮะ อือฮึ
เก้าสิบห้า เดซิเบลซึ่งคันนี้ก็ผ่านและเข้าร่วมการประกวดมาแล้วเหมือนกันครับ
อ๋อ ผ่านโอเคก็สรุปว่ารถที่เรานำมาโชว์ทั้งหมดนะคะเราถูกปรับแต่งมาในมาตรฐานที่ถูกต้องตามกฎจราจรตามกฎหมายไม่มีผิดพลาดแน่นอนเออสามารถมาปรึกษากูรูของเราได้เลยแล้วก็อีกนิดนึงสีเรื่องสีแบบนี้นี่คือ
ใช่ครับ ใช่ ครับผม อันนี้จะเป็น
เราก็สั่งทำขึ้นมาเองเนี่ยมันมีอะไรแบบนี้มันดูเยอะวุ่นวายไปหมด
อันนี้เป็นชุดแต่ง อันนี้เป็นชุดแต่งเลยเป็นแฮนด์นะครับแบบ fat bar นะครับพร้อมกับชุดชุดไอ้นี่ตุ๊กตาแฮนด์ซึ่งเป็นงานอลูมิเนียมเหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งถามว่าอย่างที่บอกครับแฮนด์ fat bar เนี่ย
ค่ะ
จะมีขนาดใหญ่เพราะเน้นในเรื่องของความแข็งแรงเป็นหลัก นะครับแล้วก็จะมีการเสริมนะครับอย่างคันนี้ปลอกแฮนด์เนี่ยเขาเรียกว่าปลอกแฮนด์เป็นแบบ
อืม
lug grip lug grip ในที่นี้คือเป็นปลอกแฮนด์ที่ทำจากอลูมิเนียมและมียางมาสวมรัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
ครับผม
ก็คือทำยังไงอ่ะคือมันเหมือนจะเราจับได้สบายมือขึ้นหรือว่า
ก็คือ ถามว่ามันจะเน้นในเรื่องของความเท่มากกว่าครับผมถามว่าขับสบายไหมมันก็คล้ายกันเพราะมันมียางรองรับอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
เท่ อือฮึ
แต่มันจะได้ในความเท่ของชิ้นงานอลูมิเนียมที่มาอยู่ในปลอกแฮนด์อีกทีหนึ่ง
โอเคก็เป็นความถนัดของแต่ละบุคคลอีกแล้วก็เป็นของเรื่องของความชอบแล้วก็ด้านหน้านี่สีก็คือเขาก็เลือกมาให้เหมาะสมล้อข้างหลังกับล้อข้างหน้าเท่ากันใช่ไหมคะ
ครับผม ถูกต้องครับ ก็วงล้อขนาดสิบสองเท่ากันแต่ว่าขนาดกระทะไม่เท่ากัน
ไม่ใช่แก้มแก้ม อ๋อก็คือล้อหลังจริงๆมันจะสำคัญกว่าล้อหน้าสำคัญสองอย่างแหละไม่มีล้อหน้าขับไม่ได้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
<laughs> โอเค แล้วก็ไฟนะคะมีดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆอันนี้
ใช่ ไฟนะครับสังเกตดีๆนะครับจะติดตั้งหลอดโปรเจคเตอร์เข้าไปพร้อมกับเปลี่ยนเลนส์ไฟนะครับเลนส์ไฟอ่ะก็คือจะเป็นแบบชุบสีฟ้าครับผมเพื่อเน้นในเรื่องของความสว่าง
อือฮึ ค่ะ อืม ก็คือมันจะสว่างมากกว่าปกติใช่ไหม
ก็คือว่ามันได้สีสันและความสว่างมันจะออกเหมือนเป็นนีออนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเคแล้วอันนี้อันนี้นี่เมี่ยงเมี่ยงรู้สึกว่ามัน มันไม่เหมือนกับคันอื่นๆที่เราเห็นเพราะว่า
ครับผม
จริงๆแล้วมันน่าจะดูเยอะ
จริงๆแล้วไปเอาของรถ Naked Sport มา
<laughs> อ่าฮะ
ซึ่งก็คือเป็นรถของ Kawasaki อี อาร์ ซิก เอ็น ซึ่งบอกได้เลยว่า
อ๋อ
อี อาร์ ซิก เอ็น เนี่ยจะเป็นรถ Naked Sport ที่ Kawasaki ออกแบบมา แต่คันนี้ได้แบบว่ายกในส่วนของเรือนไมล์เขาออกมาทำการติดตั้ง
ค่ะ อือฮึ
โดยเรือนไมล์ของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างตรงไหน
อือฮึ
ก็คือว่าตรงในเรื่องของจอดิจิตอลแล้วก็ไมล์ความเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่ดีไซน์ออกมาให้มีรูปแบบที่ผิดแปลกไปเพราะว่าในส่วนของความเป็นนักแอร์ sport naked เนี่ยก็คือจะเน้นความปราดเปรียว
ค่ะ อ่าฮะ
เน้นให้เห็นแบบโชว์ในตัวของแสงสีหรือตัวรถเนี่ยกับอุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะ
อือฮึ
นะฮะให้มีความโดดเด่นนำเสนอความโดดเด่นออกมา
อืม ก็เก๋ๆเลยนะเพราะว่ามันก็ดูแปลกตาไปเพราะว่าหลายๆคันที่ผ่านมาส่วนใหญ่หน้าปัดจะไม่ไม่แปลกแต่อันนี้
ครับผม ก็จะมีการปรับแต่งในรูปแบบไปแต่คันนี้อยากอาจจะมีว่าเนื่องจากว่าหยิบยกเอาของรุ่นอื่นมาใส่
เอาเขาเรียกว่าอะไรหน้าปัด อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยมีความแปลกตาไปกว่าของรุ่นอื่นๆแต่รุ่นอื่นที่เคยนำเสนอไปแต่ละคันก็มีในเรื่องของตัวเรือนไมล์ก็มีการปรับแต่งของเขาเหมือนกัน
ใช่ไหมเพราะว่า ความ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้มองแล้วมันสะดุดตามากๆสรุปเน้นเรื่องไฟไอ้ตรงนี้มาก็คือเป็นทำให้เราเห็นไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่เป็นไฟเลี้ยวแต่งเป็นหลอด แอล อี ดีเหมือนกันครับเพราะหลอด
อ๋ อ
แอล อี ดี จะมีความสว่างมากกว่าหลอดธรรมดาทั่วไปครับ
ค่ะ
ครับผมและว่าในเรื่องของขนาดรูปทรงด้วยแล้วมันจะมีความกระทัดรัดและความทนทานมากกว่าด้วยครับ
หลอด แอลอี ดี อือฮึ อืมอันนี้อีกนิดนึง คนเรารถนี่ต้องมีท่อสองฝั่งป่ะคะ
อ๋อไม่ใช่ครับไอ้ตรงเนี้ย
อะอะไรอ่ะอ่าฮะ
ในส่วนเนี้ยจะเป็นชุดกรองอากาศครับแต่กรองอากาศเนี่ยถ้าของเดิมเนี่ยจะเป็นกล่องกรองพลาสติกซึ่งอาจจะมีขนาดใหญ่เทอะทะไม่สวยอะไรอย่างนี้แต่อันนี้จะเป็นกรองที่ดีไซน์หนึ่งเรียกว่ากรองดีไซน์สปอร์ต
ชุดกรองอากาศ ค่ะ อืม
ครับผมซึ่งกรองลักษณะอย่างเงี้ยเป็นถูกออกแบบมาสำหรับรถ big scooter ก่อนจากนั้นอ่ะค่อยนำมาเพิ่มเติมนะครับใส่กับพวกรถขนาดเล็กพวกนี้
ค่ะ อืมก็คืออันนี้ก็คือมันเป็นถูกปรับแต่งมาพิเศษให้เป็นในลักษณะแบบนี้
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วคือตำแหน่งการทำงานของมันก็คือกรองอากาศนี่แหละครับ
อ๋อโอเคก็คือทำให้มันดูมีดีไซน์ที่สวยงามขึ้นก็สามารถปรับแต่งออกมาได้แล้วไอ้แบบเนี้ยเราเน้นอยากรู้ไปยันน็อตมันเลยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าน็อตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือว่ามันจริงๆแล้วเป็นเป็นบูธเนี่ยแหละครับเป็นบูธอลูมิเนียมซึ่งถามว่าเอามาทำอะไรเอามาในเรื่องของความสวยงามมากกว่าติดเป็นดีไซน์ให้มันดูกิ๊บเก๋อะไรเงี้ย
น็อต บูท อ่าฮะ สวยงาม อ่าฮะ ซึ่งปกติมัน
เหมือนว่าก็คุณ
โผล่
ทำผมแล้วติดกิ๊บไปอะไรเงี้ยครับ
ติดกิฟ เออเก๋นะรถคันนี้มีกิฟที่หลังฉันก็จะติดดอกไม้เต็มคันก็ได้
มันก็เป็นในเรื่องคอนเซ็ปต์ก็มีนะครับเป็นแบบว่าติดเป็นดอกไม้ทั้งคันก็มีซึ่งเดี๋ยวเราดูการประกวดคราวต่อๆไปครับว่าจะมีเป็นอะไรต่างๆครับ
<laughs> โอเค อืม นี่นี่นี่แอบเห็นนิดนึงแอบเห็นนิดนึงตรงนี้เลยถังน้ำมันใช่ไหม
ครับ
ทำไมมันอยู่ตรงพื้นอ่ะแล้วถังมันอยู่ตรงไหนอะพี่
คือโดยตำแหน่งของ Zoomer X เนี่ย
ถังน้ำมัน
ตำแหน่งของถังน้ำมันเนี่ยเขาอยู่ด้านล่างอยู่แล้วซึ่งถามว่าถังน้ำมันอยู่ด้านล่างเนี่ยคนบางคนไม่เข้าใจคิดว่ามันจะเป็นอันตรายไหมซึ่งแท้จริงแล้วรถสกูตเตอร์เนี่ยทุกรุ่นเนี่ย
มันจะต้อง อ๋อเหรอ ใช่ อ่าฮะ ถังน้ำมันอยู่ด้านล่าง
ถ้าเป็นของญี่ปุ่นถังน้ำมันอยู่ด้านล่างถามว่าถังน้ำมันอยู่ด้านล่างได้มีข้อดียังไงหนึ่งเลยในเรื่องของ
อืม
balance ตัวรถเพราะในเมื่อเราจะต้องบรรจุน้ำมันน้ำมันที่มีปริมาณประมาณสามถึงสี่ลิตรเนี่ยมันจะมีน้ำหนักเยอะซึ่งถ้ายิ่งอยู่สูงแรงเหวี่ยงของการขับขี่เนี่ยน้ำหนักก็จะอยู่บนแรงเหวี่ยงก็จะสูงแต่ถ้าเกิดน้ำมันเนี่ยถังน้ำมันอยู่ด้านล่างเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมฮึ
มันก็จะช่วยในเรื่องของ balance ตัวเครื่องยนต์ตัวรถเนี่ยอยู่ด้านล่างน้ำหนักก็อยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นจุดศูนย์ถ่วงต่ำมันก็การขับเคลื่อนก็จะดีกว่า
อืม อืม
แต่ตัวเนี้ยที่ว่ามีพิเศษอย่างหนึ่งคืออะไรว่าจะมีชุดฝาครอบใสที่เป็นของ เอชทู
ค่ะ
ซี พร้อมทั้งฝา
อ่าฮะ
ฝาปิดถังน้ำมันอลูมิเนียมซึ่งเป็นของ
ค่ะ
เอช ทู ซี เช่นเดียวกันเหมือนกัน
อ๋อแต่เห็นว่ามีกุญแจรถก็เหมือนคันอื่นไม่มีใครมาเปิดเล่นได้
ก็ใช้กุญแจตัวเดียวกันครับเปิดเหมือนกันเลยครับ
อ๋อฮะ ก็คือยังใช้ได้เหมือนเดิมเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็ได้ความรู้นะคะในเรื่องของการแต่งรถอะไรนะเรียกว่าสไตล์อะไรนะ
ครับผม อ่า Street Lowdown ครับ
Street Lowdown นะคะก็คือการแต่งรถที่มีลักษณะที่โดดเด่นแต่ว่าเตี้ยติดพื้นแล้วก็ขับได้สบายสำหรับคนที่ชอบการขับรถในลักษณะที่
ครับผม
ยังไงอะ
ก็เรียกว่าพวกที่ว่าเน้นในการขับขี่แบบว่า
เออ
ชอบความเร็วชอบความเร็วในความสปอร์ตอย่างนี้มากกว่าครับแต่ว่าก็ยังคงความเท่เอาไว้
อือฮึ เออโอเคก็ ใช่ไหมเท่สุดๆก็ใครสนใจนะคะแล้วก็ชอบสไตล์นี้ก็ติดตามเทปนี้ให้ดีเพราะว่าสำคัญมากๆเลยเพราะว่าในรอบหน้านะคะช่วงหน้าพี่อู๊ดก็มีอุปกรณ์ดีๆเทพๆมาให้พวกเราดูอีกแล้วจะเป็นอะไรนะคะก็ไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้คือเรียกว่า
อันนี้คือโช้คอัพหน้าครับ
โช้คอัพหน้าเท่าที่เมี่ยงสังเกตนะคะคุณผู้ชมพี่อู๊ดอาจจะลงทุนถอดมาจาก ของจริง
ใช่ครับ
ที่ใช้ไปแล้วใช่ไหมเออ
เอ่อคือบอกเลยว่าไอ้อย่างตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือจะเป็นในรุ่นของ Dio แซด เอ็กซ์
อือฮึ
ซึ่งถามว่าเป็นโช้คที่ถือว่าเป็นโช้คที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเมืองไทยเพราะว่าแต่ด้วยที่ว่าโช้คอะของรถบ้านเราเนี่ย
อืม
ตัวนี้จะเป็นเป็นตัวเหมือนตัว
รถ
performance เลย
อ่าฮะ
ซึ่งตัวนี้ก็คือโช้คยี่ห้อ Stage ซิก
ค่ะ
ซึ่งเป็นโช้คของฝรั่งเศส
อ่าฮะ
ซึ่งทางฝรั่งเศสอ่ะโดยทาง Stage ซิกเนี่ยออกแบบมาเนี่ยโช้คตัวนี้
ค่ะ
เพื่อให้ใช้กับการแข่งขันกับรถสกูตเตอร์
รถสกูตเตอร์
ก็คือรถอย่างพวกเอ
อ่า
ที หรือ automatic บ้านเรานี่แหละ
อ๋อ